สวัสดีครับช่างแตกจักรพงษ์นะครับ ก็เอาคลิปมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ เป็นคลิปยาวนะวันนี้นะครับ ก็ลูกค้าคนไหนที่ทำตัวกดล็อกเนี่ยครับตัวนี้นะครับหักไปนะครับ วิธีใส่หรือวิธีเอาออกในส่วนมากลูกค้าจะติดตรงที่เอาพลาสติกที่มันหักฝั่งออกยากนะครับ อันดับแรกเลยถ้าเผื่อเราลองดูก่อนนะครับ ว่าเราจะทำยังไง อันดับแรกเอาตัวที่เป็นโคนตัวเนี้ยนะครับ ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ เอา นะครับตัวพลาสติกนี้ออกให้มันได้ก่อน วิธีเอาออกก็คือใช้ไขควง2ตัวเนี่ยครับ ทำเป็นตัว X นะครับ เพราะมันเป็นพลาสติกเนาะ แล้วก็ดันทั้งสองฝั่งนะครับกล้องเห็นไหมนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนขึ้นนะครับ มันเป็นพลาสติกจริงๆ เราสามารถที่จะทำให้เกลียวมัน หายไปได้ แต่ว่าเราลองหมุนขึ้นก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าหมุนเกลียว ถ้าในกรณีที่มันไม่ขึ้นนะครับ เราต้องตอกพลาสติกทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมลองหมุนก่อนนะ
วานก็
ครับ
วาง
ว่าเขาขึ้นไหมนะครับ
ก้อนเนี่ย
เนี่ยเขาจะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อันดับแรกคือเราต้องเอาออกให้มันได้ก่อนนะครับ เราถึงจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องตอกงานพลาสติกทิ้งนะครับ
กินข้าวเลยเช็คนะ สับสับสับ สับ สับปลากองสับปลากองสับปลากอง
เนี่ยนะครับ เมื่อ
อย่างนี้มันนะแห้งไม่หมดเลยตายหน่อย หมดลงเนี่ย
หมุนออกยากนะครับตัวนี้ อันนี้คือหน้างานเลยนะครับเพื่อนๆ จะได้รู้จะได้เห็นว่ามันมีความยากของมันอยู่ในตัวนะครับ เวลาซ่อมงาน
หมดแล้วกัน หมดเลย
นี่คือยากนะครับ
ส่งทีก็หมด
จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมจะใช้วิธีการงัดเลยนะครับ งัดทิ้งก่อนนะครับเห็นไหมฮะ มันเป็นพลาสติกเกลียวในจะไม่เสียอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรางัดแบบงัดเป็นนะครับ มันก็จะออกแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่อยากเปิดฝาเราลองวางก่อน วางตัวสปริงนี้ให้มันตรงนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราอยากจะรู้จริงๆ เราต้องเปิดน็อต3ตัวนี้ดู แต่ช่างไม่ได้เปิดให้ดู ช่างจะลองวางก่อนนะครับ
งาน
วางให้มันตรงก่อนนะครับ ถ้ามันตรงแล้วมันยากเห็นไหมฮะ ช่างก็ยังยากเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วช่างจะเปิดฝาให้ดูนะครับ
ดีนะของเดี๋ยวมันทำให้เดี๋ยว
โอเคนะ มาเปิดฝาเลยทีนี้นะครับ คือทำให้ดูว่ามันเป็นไปได้ยากถ้าเราจะวางเองนะครับ ขันน็อต3ตัวนะครับ เราจะได้เห็นแกนข้างในมัน
แต่หม้อนะ พันขึ้นพอกระบอก
อันนี้จะเป็นสดอยู่ที่หน้างานเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ตะกุกตะกัก แล้วก็ใช้กล้องมือถือเป็นตัวถ่ายนะครับ พอเสร็จแล้วน็อต3ตัวออกเราแกะฝาออกเลยนะครับ
ถึงนะ
ถ้าฝาที่มันไม่เคยแกะเนี่ยมันจะแกะยากหน่อยนะครับ เนี่ยครับพอแกะแล้วเนี่ยจะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตัวดันตัวตีนผีนะครับ ถ้าเผื่อเราไม่แกะเนี่ยเราจะมองไม่เห็นแล้วเวลาเราใส่เนี่ยมันจะใส่ไม่ถูก ใส่อย่างเงี้ยมันจะใส่ไม่ถูกนะครับ ถ้าเราแกะเนี่ยเราจะเห็นร่องที่เราจะใส่ก็คือวางลงไปตรงตีนผีเลยนะครับ ตรงเดือยนี้ให้มันตรงกับรูนะครับ เสร็จแล้วเราหมุนนะครับ หมุนตัวที่ปรับที่มันหักเนี่ยหมุนลงไปนะครับ ก่อนที่จะหมุน ทุกครั้งถ้าเพื่อนๆมีจระบีนะใส่ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะใช้หมุนปรับมันจะได้ลื่นนะครับ ใส่จระบีตรงหัวนิดนึง เป็นจระบีขาวนะครับ อย่าใส่จระบีแดงนะ มันจะกลายเป็นจระบีแห้งไป พอใส่แล้วก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ อย่ากินเกลียวนะครับ หมุนอย่าไปฝืนเกลียวเขานะครับ มันก็จะหมุนลงได้ง่ายขึ้น พอเสร็จแล้วเนี่ยระยะผมจะให้ปรับไว้อยู่ที่ตรงกลางก่อนนะครับ แล้วลูกค้าจะกดปรับตรงไหนให้มันหนักเบาก็กดปรับเองได้นะครับ แล้วก็หมุนล็อกแค่นั้นเองแล้วก็ ปิดฝานะครับ ทีนี้มันก็จะสามารถที่จะยกขึ้นยกลงได้แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆโอเค